เอาแล้ว หมูเรื่องอะ เจ็บอุ๋ยแล้วบ่ เจ็บอุ๋ยแล้วเหรอ ให้มือกิ๋นแล้วบ่ ให้มือกิ๋นแล้วบ่ ยังโกกว้างเนี่ย ยังควบกิ๋นนั่นอยู่หรอ ดู อมตะวัดนะ
อีกก็มีว่ะ
ก็ได้ไง ปอทาคือไอ้ก็พอ มันกิ๋นนมน้ำผึ้งกะปอไอ้นี่ มันกิ๋นนมน้ำผึ้งอะไรกะ
ครบกั๋นนี่ฮะ
โอ้ หัวนมก็แดงหน่อยเนี่ย นั่นน่ะ
ครบแล้ว
ครบละ ปอแล้ว มื้อกิ๋นละ เจ็บแล้ว เจ็บแล้ว อ้ายเจ็บแล้ว ปอ
ดู
ดู ตี๋นยันนั่นก็ได้ ปอตี๋นยันนะเนาะ มันจะไปมีน้ำนมน้ำเนิ้มอย่างนั้นน่ะ
ลุกละ
ลุกละ อ้ายอะ บ่หื้อกิ๋นละ ปอ
โอ้
ปอแล้ว
เตียวบ่ได้
เออ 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 เอาแล้ว
กิ๋นยังงัวเนี่ยนี่
เอาแล้ว อือ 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 เอาแล้วบ่ โมโหแล้ว โมโหแล้ว เอางับแล้ว งับแล้วก็บอกหัวละ บอกหัวนะ เออ น้ำผึ้งโมโหแล้วบ่